พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 5 ศิลปะ สาระทัศนศิลป์
วาดแสงเล่นสี มาดูกลุ่มสีที่มีน้ำหนัก และกลุ่มสีที่ไม่มีน้ำหนักกันนะครับ การใช้สีได้เหมาะสมกับภาพ เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ภาพสวยงาม สีบางสีมีน้ำหนัก สีบางสีไม่มีน้ำหนัก น้ำหนักของสีมีความเกี่ยวข้องกับการระบายแสงเงาในภาพนะครับ สีที่มีน้ำหนัก เช่น สีม่วง สีแดง สีเขียวเข้ม สีน้ำตาล จะเป็นสีที่แสดงความแตกต่างระหว่างการระบายสีให้เข้มและอ่อนได้อย่างชัดเจน เมื่อระบายสีนั้นให้เข้มก็จะแสดงถึงความเป็นเงาได้ เมื่อระบายสีนั้นให้อ่อนก็จะแสดงถึงส่วนที่เป็นแสงในภาพ หรือส่วนที่รับแสงในภาพได้อย่างชัดเจนนะครับ สีที่ไม่มีน้ำหนัก เช่น สีเหลือง สีเขียวอ่อน สีส้ม สีฟ้า เมื่อระบายสีนั้นให้เข้มและอ่อนจะดูคล้ายกัน ไม่แสดงความแตกต่างอย่างชัดเจน ดังนั้นในการสรรสร้างงานทัศนศิลป์ จึงควรเลือกใช้สีที่มีน้ำหนัก และสีที่ไม่มีน้ำหนัก ให้เหมาะสมกับงานนะครับ นักเรียนครับ การใช้สีไม่มีน้ำหนัก ระบายพื้นหลังของภาพ จะช่วยให้จุดเด่นของภาพ ซึ่งระบายด้วยสีที่มีน้ำหนักให้โดดเด่นชัดเจนขึ้นนะครับ การใช้สีที่มีน้ำหนักระบายเป็นพื้นหลังของภาพ จะช่วยให้จุดเด่นของภาพ ซึ่งระบายด้วยสีที่ไม่มีน้ำหนักให้โดดเด่นชัดเจนขึ้นเช่นกันนะครับ นักเรียนจึงควรสังเกตว่าภาพที่สวยงามจะใช้สีที่มีน้ำหนัก และไม่มีน้ำหนักด้วยกันอย่างเหมาะสมนะครับ